สวัสดีครับนัทแท็กเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับวันนี้ครับก็เป็นคลิปของวันที่ 19 นะครับพฤศจิกายนนะครับ 2563 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีครับนัดมีรถเข้าใหม่นะครับมานำเสนอนะครับมาแนะนำให้ลูกค้า 2 รายการด้วยกันนะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3608 SP มีใครหาอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะครับแล้วก็เป็นคูโบต้านะครับ L4508 นะครับรถทั้ง 2 รุ่นนี้ครับเป็นรถพิมพ์นิยมนะครับแล้วก็จะเป็นรถขนาดที่แตกต่างกันนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นรถ 3 สูบตัวนั้นก็จะเป็นรถ 4 สูบ 45 แรงกับ 36 แรงนะครับอ่ะวันนี้นัดก็จะเริ่มต้นแนะนำจากตัวแรกนะครับก็มาดูกันใกล้ๆเลยครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ L3608 SP นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นรถจดทะเบียนปี 58 ครับตัวนี้ก็มีการปรับสภาพใหม่รอบคันนะครับจะมียางนะครับยางเปลี่ยนใหม่นะครับทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ตัวแป๊บ control นะครับแป๊บ control ใหม่นะครับตัวนี้นะครับแป๊บใหม่นะครับตัวนี้ไม่ใช่พ่นสีโครเมียมนะครับแป๊บใหม่นะครับสายไฮดรอลิกใหม่ นะครับ สลักคานหน้าใหม่ครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 339,000 บาทครับ 339,000 บาท ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า L3608 SP นะครับระบบเกียร์ของเขานะครับก็จะเป็นเกียร์แบบ synchro shuttle นะครับเกียร์ตัวนี้จะเข้าข้างพวงมาลัยนะครับเดินหน้าถอยหลังที่ข้างพวงมาลัยนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัว SP นะครับอย่าลืมนะว่าเป็นตัว SP นะครับราคามันเลยจะสูงเพราะว่าเป็นหลังคาเหลี่ยมนะครับ ชุดท้ายที่ได้มากับตัวรถนะครับก็จะเป็นหางนะครับเป็นหาง5นะครับเป็นหางพวนนะครับตัวนี้นะครับทำสีเรียบร้อยนะครับเป็นใบ 22 นะครับมาดูหูช้างด้านหลังครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเป็นคันๆไปเนาะ แขนหลังนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับทั้ง4ตัวนะครับเพลา PTO เต็มนะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 58 ครับเช็คพร้อมใช้แล้วนะครับอุปกรณ์ 2 ชิ้นมีเล่มพร้อมเอกสารนะครับไปพร้อมรถเลยนะครับ มาดูทางด้านห้องโดยสารนะครับห้องโดยสารตัวนี้จะกว้างครับ กล่องเครื่องมือก็จะได้ครบนะครับยางดีนะครับลูกหมากใหม่นะครับลูกหมากเปลี่ยนใหม่เช็คพร้อมใช้แล้วครับเดี๋ยวผมลองรีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมก่อนเนาะ เดี๋ยวชมการทำงานกันครับ ตัวนี้นะครับรถคันนี้ใช้งานอยู่ที่ 1,572 ชั่วโมงครับ 1,572 ชั่วโมง เดี๋ยวนัดลองถ่ายให้ดูครับ เครื่องติดง่ายครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นท่อแบบลั่นทุ่งนะครับลั่นทุ่งเลยนะครับ อันนี้คือขึ้นลงปกติ หางครับ ไปเดี๋ยวนะจะวางผานไถก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ ก็จะฝากไว้ที่2ไฮพร้อมกับโฟวิน ทีนี้เป็นงานดันนะครับไถมาแล้วหนึ่งรอบนะครับฐานตั้งตรงดีครับตัวนี้นะครับ เกียร์เข้าง่ายนะ นะครับระบบการเลี้ยงต่างๆนะครับพวกบูทคานต่างๆนะครับแน่นนะครับ 339,000 บาทครับเดี๋ยวมาดูระบบนะครับ เริ่มต้นจาก นะครับ บูทดันดินหน้านะครับ แน่นนะครับตัวนี้นะครับ มาดูลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อหน้าแน่นนะครับลูกหมากใหม่นะลูกหมากใหม่นะครับ ใหม่นะครับลูกหมากใหม่นะครับตัวนี้นะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ หม้อน้ำนะครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับเช็คพร้อมใช้แล้วนะครับ ดูเครื่องนะครับ ไม่มีไอนะครับไม่มีไอไม่จามนะครับ ดูน้ำหม้อน้ำนะครับ ไปดูชั่วโมงการทำงานครับชั่วโมงการทำงานขึ้นปกติ นะครับ ดูห้องโดยสารครับแป๊บ control ใหม่นะครับแป๊บ control ใหม่นะครับ ก็ จบไปนะครับสำหรับคูโบต้า L3608 SP ตัวนี้นะครับก็ราคาที่ 339,000 บาทนะครับ แล้วก็มาต่อกันตัวที่ 2 กับช่วงเย็นๆของวันนี้นะครับก็อากาศก็กำลังดีๆนะครับก็มีตัวคูโบต้านะครับ L4508 ตัวนี้นะครับเข้ามาใหม่อีก1ตัวนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์แบบ DT นะครับเผาหัวสตาร์ทนะครับเครื่องยนต์ 45 แรงม้านะครับตัวนี้จะเป็น 4 wheel ขับ 4 นะครับ 4 wheel ขับ 4 นะครับระบบเกียร์จะเป็นระบบ 8 เกียร์เดินหน้านะครับ4 เกียร์ถอยหลังนะครับเกียร์จะเข้าข้างด้านตัวนะครับข้างตัวไม่ใช่เข้าข้างด้านตัวสินะครับเข้าข้างตัวนะครับก็เดินหน้า 8 ถอย 4 นะครับเบาะของตัวนี้ครับจะให้มาเป็นเบาะรถฟอร์ดนะครับเป็นเบาะนิ่มนะครับตัวนี้จะไม่เหมือนใครนะครับแล้วราคาก็อยู่ที่ 233,000 บาทครับ 233,000 นะครับรถ2คันนี้นะครับจัดส่งให้ฟรี300 กิโลเมตรแรก นะครับตัวใบมีดดันดินเนี่ยตัวนี้หมดนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับใบมีดเกล็ดหน้ามันหมดนะครับตัวนี้แจ้งก่อนนะครับแจ้งลูกค้า มาดูสภาพรอบคันครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 51 นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 51 นะครับยางนะครับยางหน้าอยู่ที่ 90% ครับลูกหมากหน้านะครับ แน่นนะครับตัวนี้แน่นการันตีว่าแน่นนะครับ ปั๊มต่างๆนะครับโซล่านะครับปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับท่อนคลัตช์มีการตัดท่อนเรียบร้อยนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับตัวนี้ไม่มีจุดรั่วซึมชั่วโมงการทำงานครับอยู่ที่ 1,877 ชั่วโมงครับ ยางหลังด้านขวาครับอยู่ที่สภาพ 85% ครับสีสันนะครับสีเดิมแผ่นหลังคาใหม่นะครับมาดูชุดท้ายครับ <coughs> ตัวนี้ผมจะก่อเป็นขาง5นะครับของเปงกิวการเกษตรให้นะครับแล้วก็ชุดท้ายเพลา PTO ครับ เต็มนะครับเต็มนะครับเพลาเต็มนะฮะแขนหลังชุดท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสามารถหมุนปรับตั้งได้เหมือนเดิมนะครับมาดูทางด้านซ้ายของตัวรถนะครับ ตัวนี้สีสันสวยครับก็จะมาพร้อมกับท่อลั่นทุ่งนะครับ ยางหลัง 85 ยางหน้า 90 นะครับยางหลัง 85 ยางหน้า 90เดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้ดูนะครับของ ระบบ L4508 นะครับผมจะสตาร์ทแบบไม่ต้องเผาหัวนะครับแต่ตอนเช้าๆนะครับถ้ารถมันเก่าแล้วก็ต้องเผาหัวหน่อยนิดนึงนะครับตัวนี้เครื่องดีครับการันตีนะครับ 1,877 ชั่วโมงครับ รถปี 51 นะครับ ด้วยมีดครับ ขึ้นลงเร็วนะครับ หางครับ ผมจะฝากเล่นเกียร์ไฮเลยเนาะฝากทีนะครับ2ไฮนะครับบาย ตัวนี้เราจะไปแบบช้าๆครับซอฟๆ นี่ก็จะเป็นการดันดินครับ กำลังดีครับกำลังเหลือๆตัวนี้นะครับ พวงมาลัยเบาครับ นะครับ พวงมาลัยเบา ทีนี้ก็มาดูนะครับระบบนะครับ เข็มไมล์ขึ้นปกตินะครับ ดูเข็มไมล์ก่อน นะครับไมล์ขึ้นปกตินะครับ เรารายงานรถเรารายงานแบบตรงๆครับเผื่อลูกค้าซื้อทางไกล นะครับ ลูกปืนล้อก็ถือว่าแน่นครับตัวนี้นะครับ ลูกหมากใหม่นะครับ มาดูทางด้านของเครื่องยนต์ 233,000 บาทนะครับ 233,000 บาทนะครับมาดูเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้จัดส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับเครื่องดีนะครับไม่ไอ แล้วก็ ดูหม้อน้ำนะครับ โอเค ครับก็จบไปนะครับสำหรับรถที่รีวิวของทั้งสองคันนี้ทั้งสองคันนี้ของวันนี้นะครับก็จะมี L3608 SP นะครับราคาก็อยู่ที่ 339,000 บาทกับตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 233,000 บาทนะครับจัดส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามนัดมาได้นะครับที่091ครับ861 1191ครับ091 861 1191หรืออีกหนึ่งเบอร์โทรครับที่063ครับ313 0447ครับ063 313 0447ท้ายคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการสร้างสรรค์คลิปต่อๆไปนะครับชอบกดไลค์นะครับไม่ชอบก็กด unblock นะครับเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่จะขอดูรถนะครับก็โทรนัดเข้ามาก่อนนะครับเรามีสนามให้ทดสอบแบบนี้นะครับลองไถลองดันดูเลยนะครับถูกใจก็เอาไปครับถ้าไม่ถูกใจก็ดูไปก่อนนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามเป็นอย่างสูงครับ